อุ้ย
สวัสดีค่ะ มานะคะขนรัวรัว
ว่าใหญ่ ใหญ่เลย
มาแล้วนะ
หนาวทั้งวันนะคะวันนี้นะ
เราจะมาเฉลยตอนจบว่าวันนี้เราส่งกี่ลังนะครับ เอฟ ซี ต้องดูคลิปให้จบทั้งนั้นถึงจะรู้เนาะ
อ่าดูคลิปให้จบนะคะท่านผู้ชม
ต้องดูให้จบนะฮะไม่งั้นจะไม่รู้ว่ากี่ลัง
ทุกท่านเอาไว้ในรถเลยเนาะไม่ละพ่อเดียว
เมื่อกี้เรานับกันประมาณแปดตลบนะฮะ
ทุกคนนับนะคะ เออทุกคนนับนะคะ
เมื่อกี้เรานับออเดอร์กันทั้งหมดแปดตลบนะครับ
ไม่มีใครนับถูกสักคนเลย
แปด
เพราะว่าเสือ
เออ
เมื่อกี้เรารับออเดอร์ออเดอร์แต่ว่าค่อยนับไปยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสอง
ซ่อนออเดอร์
สองเสือบอกว่ายี่สิบสามยี่สิบสาม
บางคนนับได้น้อย
ไม่ค่อย
บางคนนับได้น้อยกว่าเดิมอีกอ้าว
ค่อยนับได้สามสิบนะวันค่อย
งงเลย
นับไปนับมาที่เหลือ
ได้นับซองไง
ที่ห่อที่เหลือกล่อง
ซองไม่นับ
ไว้ในรถเลยไว้ในรถ
ของเล็กไว้เยอะ
กล่องเล็กไว้ในรถเลยเข้ารถเข้ารถ
เอาเข้าในข้างในหมด
กล่องเล็กใส่ในรถทั้งหมดยกเว้นกล่องยาวไว้ข้างหลังเออ เพราะกล่องเล็กมันสามารถสอดสอดไปทุกช่องในรถได้ เมื่อกี้สวนับกันแต่ละคนไม่เท่ากันฮาสุดๆ
นะแต่ละคนไม่เท่ากันนะไอ้
เอามาได้เอามาได้อีกอันหนึ่งได้แบบ ได้อีกอันหนึ่ง นอน มันคงจะได้แล้วก็อันนี้มาที่ตรงนี้
หมดหรือยัง
หมดแล้วบ่หรือยัง
เหลือเหลือเหลืออันใหญ่
เหลืออันใหญ่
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 เดี๋ยวเปิดตู้ให้หน่อย ผมจะวางตรงที่นั่ง แบบนี้พอดีเป๊ะเลย หมดยัง อ้าวสวเงียบ
อืม สลบหรือยัง
หมดไปยังสว
ยัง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 ไม่หมด
เหลืออีกสองกล่อง
ยังอีก ไปมามานี่เลย ยังไม่หมด เอาเข้าไปเลยตรงนี้ได้อยู่หรือมั้ง
มันปิดประตูไม่ได้
วันนี้จะอัดไปได้ไหมคะ
มันใส่ได้แต่มันจะปิดไม่ได้
มานี่เลยค่ะมานี่เลยค่ะ
รถกระป๋องนะคะ
หมดหรือยัง
ยัง
ยังยังกล่องใหญ่เลย
ยัง
ยังกล่องใหญ่อีก
เขาบอกว่าใครใครที่กล่องใหญ่แล้วโชคใหญ่เลย
มาเฉลยมาเฉลย
เออ หิ้วกล่องใหญ่รับ
มาเฉลย
ย่าถือกล้องย่าไปด้วยเด้อ อืม
อีกทีนะรัวรัวรัววันนี้ วันนี้
สี่ศูนย์แปด
รถไทเกอร์
วันนี้สี่ศูนย์แปดนำโชคนะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเนี่ยได้
เนี่ยนะคะจะอัดไปหมดไหมนะคะ
ข้างหน้าข้างหน้าแต่ข้างหน้าได้
ตอนหน้าย่านั่ง
ลุ้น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 
อ๋อ
ไม่ถ้าเกิดนั่นแหละถ้าเกิดเขาไปส่งเขาถามมาเยอะไหมก็จะมีคน
มาช่วยยก
ช่วยขนเออ
อืม
เดี๋ยวย่าจะไปด้วยเพราะจะไปซื้อผลไม้
อืม
นะ
เอาไป
ไม่
หืม
สวัสดี
เปิดตูดก่อนเหรอ
สวัสดีเหรอ
โชว์โชว์ จะได้สีสวยใช่ไหม
เฉลยเฉลย
โชว์โชว์
เฉลยเฉลย
เออเปิดตูดเปิดตูด
เอ้ยอย่าบังกล้องมาเร็ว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 
เปิดตูดด้วยจะได้สวยๆโอเค
เปิดตูดจะได้เห็นด้วยเปิด
เปิด
ไหนเปิดตรงไหนตูดก็ไม่เห็นมันเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปิดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเปิดเอง
เออเขาปิดแล้ว ยืนอย่างนี้แหละแบบนี้แหละถูกแล้วย่ายืนหน้าไปตรงนี้
อ่าเปิดเปิดตูด เปิดตูดรถนะไม่ใช่เปิดตูดงาน
งานเข้าเลยนะอ่ะอะไรให้ค่อยอยู่ไหน
ฮะ บังมันบัง
ฮะ
ย่อลงนิดนึงทำตัวเตี้ยๆหน่อย
เฉลยแล้วทั้งหมดกี่กล่อง
อ้าวเฉลย
เท่าไหร่
อ้าว
สามสิบสอง สามสิบสองกอง นับแปดตลบ
ยัง ยังไม่ถึงแปดอย่าเพิ่งผิดเรีย
แต่
เฉลยเฉย
วันนี้มีแต่กล่องที่แบบว่า
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก
บิ๊ก
บิ๊กบิ๊ก
อ่าขอบคุณ
สองโลสองโล
อ่าขอบคุณ
ได้
สาเหตุอะไรทำไมต้องมีรถคันนี้ไปส่ง
เอฟ ซี เนาะ
อ่า
นะเนื่องจากว่าตอนนี้
เออ
บุ๊พาป้าไปซื้อของที่พังโคนนะครับ
อืม
เสร็จแล้วก็ซื้อของเสร็จก็จะรอรับนักเรียนเลิกเรียนมาเลยนะกว่าจะมาถึงก็น่าจะประมาณสี่ห้าโมงแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนพวกเราเดี๋ยวก็ทีมที่อยู่นานก็จะไปทำ
ภารกิจนี้
ในท่อนะฮะนะครับครับ
ค่ะ
ส่วนเสือกระยาก็จะไปถองขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
ค่อยก็ไปดูแลลูกทั้งสอง
สวัสดีค่ะ
โอเคโอเค
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่
ขอบคุณนะคะ
เอาไปไว้ในครัวทุกบ้านนะคะ
อย่าลืมชมคลิปย้อนหลังด้วยนะครับ ไม่ถึงแปดเดี๋ยวต่อเอา
อ่า
เราเรา
อ่าไปแล้วนะ เราแล้วไม่ต้องมาแล้วแล้วไป ไป รถ สี่ศูนย์แปดป้าที่บ้านเคยถูกมาแล้วนะคะสองตัว อืม
อย่าพาย่าซิ่งเด้อเสือเด้อย่าแก
ไปแล้วนะคะส่งด่วนนะคะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เมาแล้วเสือซิ่งเลยเสือซิ่งเลย
สิ่ง สิ่งอะไรเขานั่งอยู่ด้วยกันเนาะ <laughs> อ่าไป เอ้า
ส่วนเราอยู่ก็
เดี๋ยวเราก็ไปทำภารกิจ
กินขนมกันต่อ
นะคะ เอฟ ซี
อ้าวลืมไปว่าเรากินขนมเราลืม
เอ อ เราก็กินขนมกันต่อนะ
โอ้โหมา
ไปเก่ากินเลยมันได้แข็ง
อืมขนมกินปะ
เอาเลยเอาเลย ค่อยกินน้ำเยอะปวดท้องฉี่แบบ คมเนาะอันนี้สุกอันนี้ไม่ได้ อันนี้ใช้ดี มันไกลไหมพังโคน
อืม
มันไกลไหม
อะไร
พังโคน
อ๋อมันก็ไกลอยู่ เลยวานอนไป
ที่ว่าไปกันแล้วที่มันมีเหลืองเหลืองเหลือง อ๋อค่อยรู้แล้วที่ลุง พาค่อยไปซื้อไอ้ตู้เย็น โอ้ยค่อยรู้แล้วพี่แอน
อะไร อะไร
โอ้ย
อะไร
เราไม่ต้องเลยใช้มือบีบ รู้แล้วรู้จักวิธีตัดละนี่นี่
เราตัดไม่ได้เราเจ็บมือ
นี่นี่นี่ นี่
เออเราตัดไม่ได้เราเจ็บมือ เจ็บมือนี่ในโปรงข้างซ้าย ดึงอย่างนี้ก็ยังเจ็บเลย โอ้ไข่เนาะติดเก่าเนี่ยขนาดนี้ โอ้ ป้าจนท่อเบี้ยวเลย
นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะพี่แอนได้แล้วเหรอคลิปนี้เนาะ
อืม
ต่อจากขนปลาร้านะคะซี ก็มานั่งตัดท่อต่อนะคะคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ